ล่าสุดนะครับสำนักงานข่าวอย่าง The Atlantic นะครับก็ได้ออกมารายงานประมาณว่าทางตระกูลเกลเซอร์นั้นอาจจะขายสโมสรแมนยูในราคา 7,000 ล้านปอนด์แล้วนะครับตอนนี้เหตุก็เพราะว่าทางเดอะเรดกรุ๊ปที่กลุ่มเกลเซอร์จ้างมาให้ทำเรื่องธุรกรรมการขายสโมสรแมนยูนะเขาไปเสี่ยมเกลเซอร์ครับไปเสี่ยมให้เกลเซอร์ขายในราคาเท่านี้ก่อนหน้านี้นะครับเกลเซอร์เคยตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 5,000 ล้านปอนด์จากนั้นก็ขยับมาเป็น 6,000 ล้านปอนด์และปัจจุบันเป็น 7,000 ล้านปอนด์แล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับกลุ่มเรดกรุ๊ปแล้วก็กลุ่มเกลเซอร์นั้นมีประโยชน์ผลได้ผลเสียด้วยกันนะครับเขาก็เลยโก่งราคาขึ้นไปนะครับและคาดกันว่า ราคาขายสโมสรแมนยูเนี่ยอาจจะสูงถึง 9,000 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของท่านชีคแล้วก็เซอร์จิมกันบ้างนะครับที่มีข่าวออกมาว่าถ้าเกิดว่าท่านชีคซื้อสโมสรแมนยูท่านชีคจะรับผิดชอบใช้หนี้ทั้งหมดให้กับเกลเซอร์นะครับหนี้มีราคาอยู่ประมาณ625ล้านปอนด์นั่นเองครับแต่ทางกลับกันนะครับเซอร์จิมยังไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องหนี้สินเลยครับเขาเอ่ยถึงแค่ว่ายื่นเงินไปซื้อเท่านี้แล้วก็ยื่นข้อเสนอเท่านี้และทางเดอะแอตแลนติกก็ได้คาดคะเนว่าถ้าเกิดท่านจิมเนี่ยเป็นเจ้าของสโมสรคนใหม่ของแมนยูอาจจะมีหนี้มากกว่าเกลเซอร์ก็เป็นได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของฟีฟ่ากันบ้างนะครับที่ทางฟีฟ่านั้นจะเปลี่ยนกฎใหม่นะครับกฎที่ว่าก็คือกฎการยิงจุดโทษนะครับก็คือจะไม่ให้ผู้รักษาประตูนั้นไปกดดันผู้ที่จะยิงจุดโทษแล้วก็ไปกดดันผู้ตัดสินเองนะครับเหตุมันมาจากว่า martinez นะครับผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่านะครับเคยไปกดดัน bruno เฟอร์นันเดสและทำให้ bruno เฟอร์นันเดสนั้นยิงจุดโทษไม่เข้าในนัดนั้นนั่นเองนะครับเกรียนมากก็โดนซะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอุเซมอาอัวนะครับกองหน้าทีมลียงนะครับที่ปฏิเสธข้อเสนอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งฤดูกาลนี้เจ้าตัวนั้นลงให้กับลียงไปแล้ว9นัดยิง1ประตู1แอสซิสต์แล้วก็2ใบเหลืองนั่นเองนะครับโอ้โหแสดงว่าเก่งมากนะเนี่ยปฏิเสธแมนยูได้ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับที่คว้าชัยชนะไปแล้ว30นัดรวมทุกรายการมากกว่าทีมอื่นๆจาก5ลีกชั้นนำของยุโรปนั่นเองนะครับโอ้โหโหดมากนะครับในยุคของ eriktenhag นักเตะมีใจทุกคนเลย ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag ที่พูดถึงวาลเวคฮอสไว้ว่าผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในสนามเขากระตุ้นการทำประตูของเขาด้วยตัวเขาเอง เขามีบทบาทในการทำประตูอันน่าประทับใจการทำประตูของ garnacho ก็มาจากเขาและการทำประตูของเฟสก็ยังมาจากเขาอีกเขาเข้าใจการวางตัววางตำแหน่งในขณะที่เขามีบอลกับไม่มีบอลเขาทำงานได้ดีมากสำหรับทีมนะครับ สำหรับเราสาวกปีศาจแดงนะครับก็ขอร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์นะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงต่อไปนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงครับผม